สวัสดีครับเพื่อนๆ การแข่งขันวอลเลย์บอลรอบรองชนะเลิศ ระหว่างเซอร์เบียกับสหรัฐ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าเซอร์เบียแชมป์เก่า ย้ำแค้นสหรัฐได้อีกครั้ง เซอร์เบียชนะสหรัฐ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ส่งผลให้อันดับโลกของเซอร์เบียขยับขึ้นไปอยู่อันดับสาม มี สามร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน ส่วนสหรัฐจากเดิมอันดับสาม มี สามร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ลบไป แปด คะแนน เหลือ สามร้อยหกสิบสี่ คะแนน หล่นลงมาอยู่อันดับสี่ของโลก เซอร์เบียจะเข้าไปรอชิงชนะเลิศ ส่วนสหรัฐไปชิงอันดับสาม ระหว่างอิตาลีหรือบราซิล ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา หนึ่งนาฬิกา อิตาลีพบบราซิลครับ